นุชาตะกองดาวขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรงท่านผู้ชม
ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนเกรงแต่ว่าไม่ถูกใจตัวข้าเองบาสลอง อ้าว
ถวายพระพรทั้งสองพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ตะกองดาวเนาะที่ พร้อมด้วย อังสุมา อังสุไปใช่ไหมเราอะ
เดี๋ยวเชิญรับสื่อสารกรก่อนพระองค์ท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวกับผมที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับเพลงอาทิตย์สอนเกต ขอให้ร่ำขอให้รวยนะพี่นะครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้นอนตายอย่าไปเฉยๆเมื่ออายุ100 ปีนะครับพี่
ครับผม
ไอ้อ้น
ฮะ
ว่าพี่คนเนี้ย อยู่ฉะเชิงเทราจริงๆว่ะ
มึงรู้ได้ไง
หน้าเหมือนหลวงพ่อโสธร
บ้าเขาอยู่ชลบุรีบางแสนเนี่ย
รู้ได้ไง
เนี่ยเหมือนเรือเป็นหน้าโบ๊ทเลย
ไอ้อ้น
มือหยอกไปงั้นแหละให้แม่เขาขำๆ
งานที่แล้วกูจำเจ๊คนนี้ได้
อ๋อ
ใส่ชุดกี่เพ้ากูจำหน้าสีแดง มันเข้าจุดจีนตรงไหนวะ
กำลังให้จุดจีน
ก็น่ารักไง กูจำได้
ขอเดชะฝ่าบาท ด้วยยามนี้กระหม่อมฉันตรวจราชอาณาเขตไม่มีเรื่องวุ่นวายเลยตั้งใจจะมากราบทูลฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ
เป็นการดีที่เจ้าเนี่ยดูแลแทนพี่บาสลองแต่ตอนนี้พี่กุ้มใจเหลือเกิน บัดเดี๋ยวนี้พี่ มีพระคู่มั่น เป็นราชธิดาแห่งแผ่นดินปัญจลานามวสุมายา พี่เองเนี่ยยังไม่อยากแต่งงานแต่เป็นคำสั่งของพระบิดาและก็พระมารดาก่อนที่สิ้นสวรรคตลงไปให้พี่เนี่ยมีคู่มั่นมั่นหมายเอาไว้ตะกองดาวน้องของพี่
พระเจ้าค่ะ
พี่เองเนี่ยควรจะสละโสดแต่งงานกับนางดีหรือไม่
ขอเดชะฝ่าบาท ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจุดประสงค์ของพระบิดาและมารดากระหม่อมฉันคิดเสียว่าพระองค์ท่านนะ คงตรัสดีแล้วจึงให้เสด็จพี่ทำตามกระหม่อมฉันคิดว่าดีพระเจ้าค่ะ
เจ้าคิดว่าดีแล้วเจ้าอังสุมาล่ะคิดว่าข้าสละโสด ไปแต่งงานกับสุมายาดีหรือเปล่า
การที่จะเป็นกษัตริย์ครบสมบูรณ์ก็ต้องมีม้าแก้วบัลลังก์แก้วพร้อมกับเมียแก้วกระหม่อมเห็นแล้วว่าเป็นอันสมควรพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่า เป็นความคิดของพวกเจ้าข้าคงจะต้องแต่งงานแล้วก็สละโสดแต่ข้าไม่เคยเห็นหน้าตาเขามาก่อนมันจะไม่ถูกใจข้าสิ
ขอเดชะฝ่าบาทกระหม่อมฉันคิดว่า น่าจะต้องสวยบ้างแหละพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
จริงไหมพระองค์ท่าน ใครวะเนี่ยไอ้อ้นวัดเรามีบวชนาคเลยเหรอ
ไม่รู้เลยเสียงไอ้อะไม่วายอยู่หน้าเมืองใครก็ไม่รู้
ใครเขามาบวชนาคตอน3-4 ทุ่ม พบกับ นางเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีครับดวงใจดาวดารา
เฮ้ยจะปั๊บเฮ้ยจะปั๊บเฮ้ยจะปั๊บ
นี้พบกับนางเอกดวงใจดาวดาราท่านผู้ชม รับบทเป็นอะไรครับมันเรื่อง
พี่จะปั๊บโอ้โห
มึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมเอาไปอ่ะ มึงไม่ยอมกูไม่จบกูไม่จบอ่ะ เดี๋ยวดูที่พวกมึงจะพูดอะไรใครจะยอมกับกู
กูไม่สงสัยเลยสัตว์ทำไมผัวทิ้ง หายกระเด้ากึกกักกึกกักขนาดนี้
ไม่มียอมกูก็ไม่ยอมเหมือนกันจำไว้อาย
เขา
เขาว่าบอกให้มันยอมมันเถอะ
ทำไม
กูเริ่มเมาเอวอีเหี้ยนี่เขาแล้ว
เขาตีเข้ามาแล้วล่ะ
เด็กปี
โอ้โห
เสียงดังเลย
เสียงอยู่ข้างนอก
ใครก็ไม่รู้
ลองไปดูซิว่ามีใครมา
เดี๋ยวก็มันฉันดูให้ โอ้จัดการ หุ่นหน้าพุ่งเหลาชายมากเลย หาย สวัสดีครับ
เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นมีใครเลยนะ เอ๊ะทหารมันไม่มีเลยเหรอ
สวัสดี
อยู่ที่ไหนกันเนี่ย ทำไมมองไม่เห็นเลย
วัด
ทำไมอย่ารู้ว่าเราออกมาเสียงดังขนาดนี้ทำไมไม่ออกมาต้อนรับเราเลย
อ่ะกลับไปเลยอีเหี้ย
มาแล้วเหรอ
โอ้โหว่ายกัน3 ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
โอ๊ย
สวัสดีครับมาหาใครฮะ อีนี่เขาดูดกัญชาหรือเปล่า ไม่หัวเราะกันทั้งวัน
ก็ไม่รู้เหรอแต่งตัวสวยขนาดนี้มาหาใคร
ใครครับเป็นใครกันเนี่ยเป็นใครกันฮะ
ไม่รู้
น้องสาวสวยกว่าใครใครพอมองมองไปสวยแบบตีตี น้องสาวสวยกว่าใครใครพอมองมองไปสวยแบบตีตี ไม่อยากจะถามนะเธอชื่ออะไรเฮ้ยเธอมาหาใครฮะอีน่าสมตีน
ชมใช่ไหม
ชมจ้ะ
ชมเหรอ
จ้า
ฉันเองให้นามว่าสุ มา ยะ ชัดไหม
เอ๊ะ
ฮะ
หัวไหว้เถอะ
ทำไมอ่ะ
มึงดูเนี่ยนมใหญ่กว่าหัวพ่อองอีก
ใครอะใครก็เป็นใคร
ก็ไม่รู้ดิใครก็ไม่รู้
กูลองออกมาดู
มึงลองเคลียร์ดิ
สวัสดีครับใครเนี่ย
ไม่รู้เหรอ
ไอ้อ้น
ว่า
หาย
ทำไมวะ
พอเห็นผู้หญิงที่สวยแบบนี้มีเพลงเลย
เพลงอะไรวะ
เพลงที่กูบอกไง
จับไป
ตากลมแล้วมาลูกมะนาวและผมขาวเหมือนดังแป้งมี
โอ้โห
ว่าต้องผมก็เธอดูดีแล้วหัวไหล่เธอนี่ก็เหมือนขนมปังปอย จมูกแล้วก็ลูกชมพู่ ใบหูเหมือนก็ต้นละมอน หน้าเธอเหมือนกระตับอ่อนๆฟันเรียงตลอด
เหมือนอะไร
เหมือนเล็บตีนกู
อะไร
ก็จริงๆก็มึงดูเนี่ยนะ
เป็นใครมาเนี่ยแนะนำไม่รู้จักก็จะเข้าไปเมืองได้
นี่นะรัก
เดี๋ยวมึงจะสูงตรงนี้
ไอ้อาย มึงขึ้นให้มันต่ำๆไปไหมเนี่ยขึ้นให้มันต่ำๆหน่อย
นี่เฮียมึงขึ้นเองไม่เกี่ยวกับมันเลย
มึงแดกนกหวีดก็ไปเสียงไม่เตือน
เฮ้ยราง มาแล้วรางวัลแล้ว
ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
ครับขอบคุณนะ
เอาละ อ่ะกลับเลยฮะกลับได้เลย
เอาเดี๋ยว กูตื่นเต้น
มึงจะเล่นตัวทำไมโอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ยโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้อาหารหมาสองตัว
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
พี่ทำไมวันนี้ไม่ใส่ชุดกี่เพ้ามาด้วยพี่ ผมจำได้
ชุดนี้ก็เซ็กซี่แล้วพอแล้ว
อ๋อเหรอชุดนั้นเซ็กซี่กว่า
ไม่น่าให้เงินมึงเลยนะเอ
เขาจะเอาตังค์คืนตรงมึงพูดเนี่ยใช่ไหม
กูชอบเขาน่ารัก
นี่ นะลือโอ้เงยมาสนองอยากจะพบอนวลนะอาจารย์ อยากกับพี่มาสนอง
ดวงใจดาวดารา
ใคร
ไอ้เหี้ยเนี่ยท่องอะไรมาบ้างวะเนี่ย
รับรองของดาวเย็นครับท่านผู้ชม
ใคร
มึงไม่รู้นะเนี่ยกูร้องนะเมื่อกี้นะกูร้องลิเก
ใคร ใครให้มึงตีอย่างนี้ไอ้อาย หอยตีไม่ได้เข้ากับคนร้องเลยมึง มึงฟังเขาสิ
เขาจ้างมึงมามึงไม่ตั้งใจตีเดี๋ยวกูอุตส่าห์ตั้งใจร้องเนี่ย
มึงฟังเขาตีคีย์ไหนเนี่ยมึงร้องตีคีย์ไหนนะคีย์ไหนล่ะ
เมื่อกี้ไหน
อีแฟต อีแฟต ที่มึงตีในอีสัตว์แล้ว
เฮ้ย ถูกแล้วแหละ
แฟตอีแฟตใช่ไหมจ๊ะชลมุง
ก็ถ้าอะไร
ไอ้คนละหน้าอยู่บางละมุง
อ๋อ
นั่นแหละอีแฟตที่ชลมุง
เดี๋ยวกูร้องใหม่ มึงจัดการนานาให้หน่อย
ตีเลย
นี่นะลือ อายมาสนอง มาพบไม่นวลน้องจะ นะองมาสนอง
เอาเงี้ย
มาไงอ้น
ละนาดไม่เอาละนาดไม่เอา
แล้วหน้าแมว
เอาตะโพนคนร้องจริงสามอย่างพอร้อง
มึงไม่ต้องตีเลย
ละนาดไม่ต้อง
ไม่ได้เรื่องเลย นี่นะลือ อายองมาสนอง อยากจะแต่งงานกับนวลน้อง กับองค์มาสลอง
เอาเลย ชิงไม่เอา ตะโพนไม่เอามึงร้องเลย
นี่นะลือ อายองมา
ละนาดเอาชิงเอาตะโพนเอาอีสัตว์เนี่ยไม่เอา มึงร้องเพี้ยนอ่ะ
มันตีเพี้ยน
มึงฟังตะโพนดิ
ฟังตะโพน
ตะโพนมึงไม่ฟังคนร้องวะ มึงตีเป็นปะเนี่ย
มึง
ไอเอ็ม
จัดการดิ
ไปเอาตะโพนมา
มันเสียชื่อเสียงเนี่ยอาทิตย์สนองเอกเนี่ย
ตีให้
เสียชื่อสนมเอกก็หมด เขาลิเกหอมหวนนะมึง
หอมหวนหอมหวน
เดี๋ยวมึงก็โดนอีกหรอก
ดูไอ้สัตว์ดูฟังดินี่ร้องดิแม่มึงจะตีดิเอ็มโทรไป
ร้องมา
นี่นะลูก ลงมาสนองนี่มาพบแม่นวลนะ นะเอามาสนอง
เดี๋ยว
มึงตั้งใจตีเดี๋ยวมึง
ว่าแล้วว่าเลยมึงก็ว่าผิดพลาดนะ
โอ้โหแน่ว่ะ
กูสั่งให้มึงออกมาตีนะ
ร้องงี้กูก็เสียงแห้งหมด
มึงฟังเพ่ง เพ่ง ฟังดิเพ่ง บีบบีบนิ้ว เพ่ง เพ่ง มึงฟังเฮ้ยมึงฟังดิมึงฟัง ตะโพนมึงตีอย่าง ฟังนี่นะลือเท่งนี่ฟังนี่นะลือ ลือเท่ง นะลือ เท่ง บีบนิ้วนี่ นั่นลือนี่นะลือ เนี่ยไปบีบนิ้ว นะลือ มึงฟัง อะไรตา นี่นะลือ กูฟังดู เท่งลือ นี่นะลือเท่ง เท่งปะ เท่งปะ ฟังเท่งปะ เสียงก็จะปะเท่งปะ ฟังตรงนี้ฟังตรงนี้
ไม่ไหว
ตีได้เปล่า
ไม่ได้
เอาไปเก็บ
อ้าวไม่มี
เอาไปเก็บ มึงฟังเนี่ย ฟังเลย แม่งเจ็บมือไปหมดกูเนี่ยกูเจ็บหัวไอ้เหี้ย
เออ
ร้องมา
นี่นะลืมเอ้ยออกมาสนองอยากจะพบอยากจะลองเอ้ยของน้องยัง
พี่ไม่ใช่บาสลองเอิงเอยของน้องนี้บอกให้ถอยทันที ถ้าพี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่โอ้ยเอวดี
ไม่ใช่เหรอ
เข้าไปข้างในพี่ไม่ใช่
ตายแล้วคนไหนนะ
ดูให้ดีดูให้ดี
ที่ไหน คนไหน คนไหนนะคนไหนนะ
อันนี้
คนไหนคนไหนนะ
โอ้โห
อะไรของมึงเนี่ย
มึงจะต้องทุบต้องตีตลอดมึงจะเลิกตีสีไง
ก็กูก็ต้องมีลีลากับขึ้นห้อง
ไม่ต้องลีลาบอกให้ดีว่าคนไหนแล้วร้องเข้าไปเลย
กูเป็นราชธิดาเลยนะ
เออเจ้าแม่ของแม่ในขังกงเลย ไอ้ยี่นี่ดุจริงๆเลย ดูให้ดี ไม่กลัวผัดเที่ยแดกเลย
องค์นี้แน่เลย นี่แหละเรื่องบาสนอง เอ้ยของน้อง อยากจะเข้าคุยความจะเอ้ยนะองค์บาสนอง
เดี๋ยวไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้นั่นมันเลงบาไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วไอ้เหี้ยหน้ามันคนตายดูดิ
มองแล้วมองซ้ายมองขวาหากเป็นเจ้าจะต้องใส่สีแดงใช่แน่ๆเลยเพราะเลยตู่จีนมาโอ้ยหน้าเหมือนหัวหมูเลย นี่แน่เรื่องบาสนอง เอ้ยของน้องอยากจะเข้าวิว่า กับพี่บาสนอง
เราไม่ใช่บาสลอง
เอาแล้ว
เอ้ยของน้องยานามกระหม่อมอังสุมา ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
โอ้ยเอวดีว่ะ
ไม่ใช่พุทธเจ้าค่ะ
ไอ้นี่วนไอ้นี่ใช้วนนะ ตรงนี้ไม่ใช่
นี่แค่ควงล่างนะ
ดูดีๆดูดีๆ
ถ้าควักออกมาควงน้ำลายไหลเลยอ่ะ
ดูดีๆดูดีๆดูซ้ายมือนะ เอาแล้ว
คนนี้แน่เลยแม่
แล้วเล่นกับตัวใหญ่ซะด้วยมึงตัวนี้
ม่วงมาเชียวโอ้ยช้ำเลือดช้ำหนองแสดงว่าผ่านการใช้งานไปเยอะแล้ว
นี่มึงพูดถึงอะไรเนี่ย
สีชุด
โอ้ตายกูนึกไว้นะ
นี่นะเรื่องบาสนอง ของน้องอยาก จะรวมวิวาจะเออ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 กับพี่บาสลอง
พี่ไม่ใช่บาสลองเอิงเอยของน้องนี้โปรดจงฟังว่าดี พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
มึงไม่ เอติโพเลยนะ
ไม่เป็น
เราไม่เป็น
เลิกตีนานแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่เอวดีว่ะ
ดูดีๆ
ปั๊บเข้าให้
นี่แหละตรงนี้แหละ โอ้
แน่นอน
มึงตายอดตายอยากที่ไหนเนี่ย
กูเดินทางมาไกล
อ๋อเหรอ
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
นั่นแหละสอง
นี่นะเรื่อง
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
มาสนอง
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ พี่
เขาไปแล้ว
นี่
คนละคนแล้ว
เมื่อกี้กูตีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อาจารย์ไปนั่งลง
กูเป็นเจ้านะไอ้เหี้ย
โอ้ย
ตีหัวก็ได้ไงเจ้าน่ะ
ไม่ตีคิ้วดิ
นี่นะเรื่องมาสนอง เอ้ยของน้องยาและอยากจะรู้วิว่าจะ กับพี่บาสนอง
นี่นะหรือสุมายาเอ้ยแม่นวลน้องพี่นี่แหละบาตะลองเออ ว่าใช่ว่าใช่
โอ้โห เดี๋ยว
ไม่
องค์โตเล่นฮะ
ไม่
ไม่เลยวะ
ไม่
ไม่เลยวะ
ไม่พูดเฮียอะไรเลย
โอ้โหมึง
ไม่พูดอะไรเลย
ที่พระเอกเพชรน้อยไปเลย
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
ของฉันสุมายาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
โอ้โห เดี๋ยว
เห็นแล้วเข็ดว่ะ
เดี๋ยวก่อนแม่คุณเธอชื่ออะไรนะ
แขกใหญ่ขนาดนี้ไอ้นั่นจะใหญ่ขนาดไหนจะต้อง
โอ้โห
ขอประทานโทษองค์หญิงด้วยนะฮะนั่งดีๆนะฮะ
ทำไมหรอ
ทหารมองจำเลยรักองค์หญิง ชิบหายแต่งหน้ามันต้องขาไก่เลยดูดิ
มึงก็จะไปว่าเด็กชิบหาย
เดี๋ยวก่อน นี่เจ้าชื่อสุมายา
หม่อมฉันสุมายาเป็นพระคู่มั่นของเสด็จพี่มาส
เป็นคู่มั่นของพี่
รังเลยไหม
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอเวลาสัก5 นาทีได้ไหม
คุมันเฮ้ยไปประชุมกันหน่อยเว้ย เร็ว นี่แหละพระคุมันของพระองค์ท่านน่ะ
ชื่อสุมายาเป็นคู่มั่น
ใช่
แต่ผู้ชายต้องไปแต่งงานกับผู้หญิง
ใช่พระเจ้าค่ะ
ขันหมากมาแต่งงานกับผู้ชาย
พระเจ้าค่ะ
จะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมข้าก็ไม่รู้
มันแปลกๆนะพระองค์ท่าน
ผิดวิสัยด้วย
ผิดวิสัยอะสิ
จริงเหรอ
เองคิดว่ายังไงเองคิดว่ายังไงเองคิดยังไงจะผม
ไว้แต่แล้วถ้าเป็นอย่างนี้จะทำยังไงกันดี
เรารอไว้ก่อน
จะคุยว่า
อ๋อ
เถอะ
แต่งงานกันก่อนเฮ้ย
ถ้าตายแล้วจะทำยังไง
โอ้
ตาย
อะไร
อยู่ไม่ได้นะแม่ ทั้งเมืองจะมัดรวมและถล่มหนูคนเดียว
โอ้โห สุมายาเดี๋ยวก่อน
รับไม่ไหวนะมาทีละคน
โอ้โหมึงแก้ผ้าก็ปลอดภัย
อีหนูไปนั่งลูกระแวง ไป เดินอยู่นั่นน่ะ
ขอเดชะฝ่าบาท
นึกว่าเอารางวัลมาให้
เอาอย่างนี้
กูยังกลับให้
หากว่าแม้ว่าพระองค์ท่านยังไม่เชื่อมั่นก็ประวิงเวลาไปก่อนสัก 4-5 ปี
โอ้โหนานไปหรือเปล่าโอ้
ทำไมล่ะ
สัก3 เดือนดีไหมน้อง
ดีไหม
แต่แล้วกัน
ได้จ้ะ
ให้เจ้าเนี่ยคอยดูทุกฝีก้าวของสุมายาว่าตัวจริงหรือตัวปลอม
เห็นด้วยพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ไปก่อนไปก่อน
ว่ายังไงล่ะเพคะหม่อมฉันมาก็จะแต่งเลยไหมหม่อมฉันพร้อมแล้วนะเพคะเพราะว่าเจ้าพี่นะมั่นหมายไว้เป็นเวลานานแล้วเพคะหม่อมฉันเรียกพิเศษโสแล้วมาทำแบบนี้ไม่ได้หรอกหม่อมฉันเป็นผู้หญิงรู้จักไหนคะไอ้
เดี๋ยวก่อน คือพี่เองเนี่ย ยังไม่พร้อม ที่จะแต่ง เอ้า
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
กูว่าไม่หยุดว่ะ
เฮ้ยยางออกแล้วเว้ย เนี่ยทำไมขาวจังอะ
ใช่นะ เขาทำบีบี
อ๋อ สุมายาเอาอย่างนี้นะน้องนะ
เหงื่อหื่น เหงื่อหื่นโมงทำงาน
พี่ขอประวิงเวลาเอาไว้สัก3 เดือนก็แล้วกันเอาไว้3 เดือน
ไม่ได้เพคะ3 เดือนเลยเหรอ
ทำไม 3 เดือนไม่นานหรอกเดี๋ยวพี่เนี่ยจะต้องไปเชิญกษัตริย์พวกต่างๆมาร่วมแต่งงานกับเรา
มันนานไป ก็ได้เพคะถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันพักที่ไหน
แล้วเจ้า ไม่ต้องกลับปัญจลา ไปพักที่ตำหนักน้ำต้น
ครับ
พาไปพักซะ
ไป
ที่ตำหนักนะ
อ้อลืมแนะนำบุคคลคนนี้คือน้องชายของพี่นามว่าตะกองดาว
ว่ายังไงล่ะเพคะ
สำหรับคนนู้นน่ะ
สุมายา
ยอดขุนพลนามว่าอังสุมาแล้วก็เจ้าเอเจ้าอ้น
สุมายา
ครับ
ไม่รู้จักไม่อยากรู้จัก
ครับ
ไม่ต้องแนะนำ ค่ะ
อ้น
ครับ
พาสุมายาไปพักก่อน
ขอเชิญ
อุ้ยตายแล้วในตำหนักอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เราเองก็ไม่เคยเห็นปกติแล้วเนี่ยจะต้องมีคนเนี่ยนะให้เราไปนั่งพักดีๆแต่ที่เราไปอยู่ตำหนักนะไอ้ตรงไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวเชิญ ก็
โอ้ย จะทิ่มหน้ากระหม่อมอยู่แล้วพระเจ้าค่ะ
ก็ไม่รู้นึกว่าไม่มีคนนั่งอยู่ที่หน้าที่หลังก็น่าจะต้อนรับเราดีกว่านี้โอ้ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ตำหนักไอ้เรานี่ก็รู้สึกว่ามันจะแบบว่าอากาศมันร้อนก็อยากไปอยู่ที่ตำหนักน้ำมันจะดีกว่าตรงนี้ที่ตรงนี้ไปอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจะไปรู้ได้ยังไงโอ้ยมันน่าแปลก
ไป โอ้โหนี่มึงพร้อมจู่โจมตลอดเวลา
ไม่ใช่มือกูโดนไม่ได้
เหรอ
ก็เป็นคู่หมั้นของเสด็จพี่เขา
อ๋อ
กูก็ต้องใช้แบบนี้แหละ
เอาเข่าดัน เข่าทู่ซะด้วยหม่อมฉันไปก่อนนะพี่คะเจ้าพี่ถ้าทีหน้าทีหลังหม่อมฉันมานะเจ้าพี่ก็เตรียมตำหนักเอาไว้ให้พร้อมเลยเข้าใจไหมพี่คะหม่อมฉันเองก็ตั้งใจว่า
จ้ะ
นี่เป็นไงสู้ด้วยเป็นไงกูบอกให้อ้าวหัวขาวสู้เขา ไอ้เหี้ยแต่งหน้าแต่งเขียนคิ้วเป็นงูสามเหลี่ยมเลยนะ
หม่อมฉันไปก่อนนะพี่คะ
ไอ้เหี้ยนี่ขยันแซวดอกน้องกัน
แม่
ดูนี่
ถ้าอย่างนั้นแล้วตะกองดาว
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เจ้าคอยดูทุกฝีก้าวของสุมายาถ้าอย่างนั้นทุกคนพักผ่อนได้
รับด้วยกัน
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
ไปไว้พวกเรา
ขอพระองค์ทรงพระเจริญเดินไปเราไปเถอะ
ไป
คำสั่งของกษัตริย์บาสลอง
เดี๋ยวคนพาได้ยินเห็น
สังเกตพฤติกรรมแปลกๆของพระคู่มั่นสุมายาจึงให้พระศรีนุชาตะกองดาวนั้น